เมธนะครับคุณราเมศก็มา
สวัสดีครับ
คุมงานนะฮะแล้วก็การดูแลพื้นที่ก็คืออยู่ที่คุณป้าสมนึกนะครับ ว่าสมนึกก็จะมาดูว่ามะม่วงเนี่ยโอเคไหมสภาพเป็นยังไง มีใบก้ามปู ขุยมะพร้าวมะพร้าวสับ แล้วก็ยังมี หินภูเขาไฟด้วยนะครับเนี่ยรวมกันอยู่ เจ็ดแปด ตัวเนี่ยครับ นะครับผมตรงนี้เดี๋ยวจะเอาไปลงก้นหลุมของต้นมะม่วงครับ เขาเรียกว่าเป็นดิน Kuanphana Garden ครับผมสูตรคิดเองทำเองครับ ตอนนี้ก็ เขียวเสวยลงหลุมแล้วครับ เดี๋ยวปรับมุมให้ดีนะฮะ <laughs> โอ้โหเป็นไงครับลงหลุมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอ้โห แจ่มเลย เอาเอาตั้งให้เออ เพราะว่าถ้าเกิดกิ่งถ้าเกิดกิ่งมันโน้มมาทางนี้เพราะพายุมันมานี่ น้ำหนักมันจะมาทางนี้มันจะล้มง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเราเราเรากิ่งทางนี้ไปด้านนู้นนะมันจะช่วยได้ เออใช่ เพราะลมมันมานี่ พายุมานี่ ครับนี่คือเขียวเสวยนะครับ เดี๋ยวเราก็ปรับมุมใหม่นะฮะปรับมุม อ่า อ่าให้เพราะกิ่งทางด้านนู้นมันจะโน้มไปหนักกว่า อ่านั่นแหละให้มันตั้นลงมาอ่า เหมือนตอนเนี้ยตอนนี้มันมันโน้มไปนี่ไงพายุเอาล้มสองครั้งแล้วเนี่ย น้ำหนักมันไปฝั่งเดียว ตรงไหมตรงไหม ครับผมก็เป็นการวางแนว ดูระดับนะฮะว่าต้นไม้อยู่ทรงดีไหม เป็นทรงที่โอเคยังนะครับผมนี่คือเขียวเสวยนะฮะ ครับก็ได้ตำแหน่ง รูปทรงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะไป ทางด้านนู้นนะครับ อีกหนึ่งต้นครับเป็นหงทองนะฮะอันนี้เขียวเสวย อยู่ทางด้านนี้เดี๋ยว ใต้ต้นไม้เราก็จะ ขยับขยายเก้าอี้ลงไปนั่งข้างล่างนะครับใต้ต้นมะม่วงนะครับผม <laughs> แม่ ค้ำอย่างดีเลยครับ โอเคนะครับผม อ้าวนั่นครับ <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวนี่ นี่นะฮะ นั่นแหละครับช่องลมฮะ ลมผ่านเขามาครับ ภูเขาสูงอยู่ด้านนี้นะฮะ แล้วตรงนั้นเป็นช่องลมครับเป็นลมผ่านเข้ามาช่องนั้นเนี่ย รับเต็มๆเลยครับแล้วก็เป็นที่โล่งไม่มีบ้านเลยนะครับ ครับตอนนี้หงทองของเราก็ปลูกเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับส่วนทรงก็จะเป็นคนละแบบกันกับ เขียวเสวยนะครับก็เป็นคนละทรงกันนะ อืม นี่ครับก็อยู่ตรงนี้นะ เป็น ร้านกาแฟ Enzo Coffee Forever นะแล้วก็จะมีต้นมะม่วงนี่อยู่ตรงท่าน้ำนะครับ ครับตรงนี้จะเป็นท่าน้ำนะ นี่ครับลงไปด้านนี้ครับ จะมีบันไดลงไปตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็นท่าน้ำ นะครับเป็นระเบียงท่าน้ำที่จะ ให้อาหารปลากันในสระได้ นะครับ แล้วก็ ส่วนทางด้านนู้นนะฮะ ก็จะมีท่าน้ำเหมือนกัน สำหรับให้อาหารปลานะครับ ครับผม ครับพอเราลงเขียวเสวยเสร็จนะฮะ รดน้ำนะครับแล้วก็ดูพลังของน้ำนะฮะ นี่คือน้ำบาดาลที่เราเก็บเอาไว้บนแท้งนะครับความแรงนะฮะเป็นยังไงครับ แม่ คุณราเมศสุดยอดไหม
แรงครับใช้ได้ครับน้ำบาดาลตอนนี้กำลังเย็นเลยครับน้ำ
โอ้แรงโอ้โห โอ้โหเยี่ยม แม่น้ำเย็นฉ่ำเลยนะครับนะฮะ ครับผมนี่ฮะ ฉ่ำเลย โอ้โห นี่ครับ ค้ำแบบ มาตรฐานเลยไม่มีการขยับเลยครับ
ขวัญพนา คารา โม เดล